เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง ชัย มวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางของธงชัยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนำมาฝากนะครับใบแรกเราไปดูปกกันนะครับใบนี้ให้ชุดเด่นเลขสวยมา สี่ เจ็ด และแปดมาครับ เด่นสี่รองเจ็ดมานะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ สอง สี่ เก้า สี่ เจ็ด และก็เจ็ด หนึ่งมาครับ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก และแปด เจ็ด ระวังเบิ้ลนะครับ สี่ สี่ และหนึ่ง หนึ่ง ใบต่อไปครับเป็นสูตรยี่ปัวล่างนะครับให้เด่น ชุดเลขเด่นเลขสวยมาจะเป็นสอง สาม ห้าเด่นสองรองสามมานะครับ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้าและสอง สาม สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม สาม ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า สาม ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับดับจะเป็นดับเก้า ใบต่อไปครับเป็นอาซอนะครับอาซอให้เด่นสองรองแปดมา สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด สอง แปด แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด และชุด สาม สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ใบต่อไปครับเป็นสรุปฟันธงแปะกงนะครับให้ชุดเลขสวย สาม ห้า หก สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด หก สอง หก สี่ หก เจ็ด และหก แปด ดับคู่สิบนะครับ หก เก้า หก ศูนย์ และหก หนึ่ง ต่อไปครับเป็นหยิบเงินนะครับให้ชุดเด่น มาจะเป็นเด่นเจ็ดรองแปดมาครับ เจ็ด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สาม แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปด สอง ใบต่อไปเป็นใบท้ายเล่มนะครับ ใบนี้ให้ชุดเลขสวยมา สาม หนึ่ง และ หก ครับ สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ สอง หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด หก หก ระวังเบิ้ล หนึ่ง หนึ่ง และ สาม สาม ครับ